วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็วิธีกดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมสำหรับกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับในโครงการม33เรารักกันนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเริ่มกดตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เริ่มกดรับเงินได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับกำหนดการตรวจสอบสิทธิ์นะครับม33เรารักกันนะครับ ในกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์นะครับผมก็สามารถที่จะเริ่มตรวจสอบสิทธิ์นะครับได้ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับไปจนถึงวันที่ 11 เมษายน 2564 นะครับผมตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับทางเว็บไซต์นะครับ www.m33 นะครับเรารักกัน .com นะครับผมและตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องเปิดใช้งานนะครับและกดยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจึงจะได้รับเงิน 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบสิทธิ์พร้อมๆกันที่หน้าเว็บไซต์ม33เรารักกันนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.m33 เรารักกัน .com นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ไปกดที่แท็บเมนูสีน้ำเงินตรงนี้นะครับที่เขียนคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมให้มากรอกนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ13หลักลงไปนะครับชื่อภาษาไทยนะครับนามสกุลภาษาไทยนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับเมื่อตรวจสอบข้อมูลของตนเองว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะก็ให้มากดปุ่มตรงนี้นะครับตรวจสอบสถานะนะครับเมื่อกดปุ่มตรวจสอบสถานะแล้วนะครับผมและมีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับผมจะมีข้อความว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะครับผมได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับท่านมีสิทธิ์ได้รับวงเงินสิทธิ์ม33เรารักกันตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไทม์ไลน์กันหน่อยนะครับผมว่าจะมีรอบจ่ายเงินอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับท่านที่ผ่านการคัดกรองนะครับจะได้รับเงินนะครับ 4,000 บาทเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังดังนี้นะครับผมสำหรับท่านที่กดรับสิทธิ์นะครับระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 11 เมษายน 64 นะครับผมท่านนะครับจะได้รับวงเงินสะสมในวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับจำนวนเงิน 4,000 บาทนะครับผม และหากท่านใดนะครับกดรับสิทธิ์นะระหว่างวันที่ 12 เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับผมท่านนะครับจะได้รับวงเงินสะสมในวันที่กดใช้งานเลยนะครับจำนวนเงิน 4,000 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกดรับสิทธิ์นะครับภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับผมอันดับแรกนะครับก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังที่อยู่ในมือถือของเรานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ G Wallet นะครับเมื่อกดเข้าไปที่ G Wallet แล้วนะครับผมให้กดไปที่แท็บเมนูโครงการม33เรารักกันนะครับกดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะมาเจอกับหน้าตาข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับผมให้ทำการอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่ออ่านแล้วนะครับก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับเมื่อติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากดปุ่ม ยืนยันและยินยอมนะครับเมื่อกดปุ่มยืนยันและยินยอมแล้วนะครับก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับอาจจะมีข้อความเด้งขึ้นมาบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ม33เรารักกันได้ในเวลานี้นะครับสิทธิ์โครงการม33เรารักกันสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2564 หากเจอข้อความแบบนี้นะครับหมายความว่าถ้าเรากดรับสิทธิ์นะครับระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 11 เมษายน 64 นะครับผมเงินเนี่ยจะเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนะครับจึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับผมกดรับสิทธิ์นะครับระหว่างวันที่ 12 เมษายนไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผม ท่านนะครับก็จะได้รับวงเงินสะสมนะครับในวันที่กดใช้งานนะครับจำนวน 4,000 บาทนะครับก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเป็นต้นไปนะครับผมในหน้านี้จะบอกอะไรบ้างนะครับในหน้านี้ก็จะบอกว่า ท่านนะครับได้รับสิทธิ์นะครับในโครงการม33เรารักกันนะครับผมสิทธิ์นะครับเงินเนี่ยจะขึ้น 4,000 บาทที่ช่องนี้นะครับให้สังเกตเงินที่ช่องนี้นะครับก็คือสิทธิ์ที่เราได้รับนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการใช้สิทธิ์นะครับก็ให้มากดที่สแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการใช้สิทธิ์ให้ได้ดูด้วยนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูวิธีการใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆม33เรารักกันทุกๆท่านนะครับให้ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ทั่วทุกคนเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อแนะนำนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ